ตอนนี้ก็เดิน ทางมาถึงเลี่ยงเมืองขอนแก่นแล้ว หลังจากที่เดินทางตั้งแต่เช้าตรู่มาที่จากวังเวียง แล้วก็มาสู่นครหลวงเวียงจันทร์ แล้วก็พากันออกมาที่ด่าน มิตรภาพไทยลาวหนึ่ง มาฉันเพล กันอยู่ที่ เมื่อเช้าฉันเพลฉันเช้าอยู่ที่ เวียงจันทร์นะ กว่าจะได้ฉันก็8 โมงเช้าอันนี้นะพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่น เลี่ยงเมือง แล้วก็ออกมาด่าน ก่อนจะออกด่านก็โดนตำรวจจับข้อหาอะไรโยมวิชา
ไม่ทำประกัน
ไม่ทำประกันภัยเข้าลาว อันนี้ตามหลักก็ต้องทำประกันแต่ว่าด้วยความสะดวกสบาย แต่ที่นั่นมันก็ไม่มีประกันนะมีไหม
ไม่
ด่านไม่มีเนาะ แล้วแต่ด่านมั้ง
ไม่เห็นบังคับนะ
ก็ไม่เห็นบังคับแต่ก็บังคับอยู่ <laughs> ตามเหตุและปัจจัยอันนี้เราก็ว่ากันไม่ได้แล้วมันตามเหตุและปัจจัย
ตามเหตุนะครับ
โยมปีชามันสมควรโดนน่ะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องโยมปีชาให้ฟังวันนี้ เมื่อคืนพากันไปพักอยู่ริมน้ำส่อง แผ่เมตตาปรับภพภูมิให้กับปู่ย่าพญานาคภพภูมิบางบทลับแล เทพเทวดาแถวนั้นน่ะ แล้วก็พวกเจ้าเมืองเก่าๆเนี่ยเราก็พากันมาหา โจรเจ้านี้มัน ไปทำมือถือหลุดตรงไหนไม่รู้ เมื่อวานนี้ก็ ไปแวะที่หนึ่ง เขาเรียกว่าตรงนั้นเขาเรียกอะไรไม่รู้มันขายของป่าเยอะๆมีขาย ของป่าก็คือมีเห็ดลิ้นจือมีอะไรพวกนั้นนะก็เลยแวะซื้อเห็ดลิ้นจือมาเยอะเลยเมื่อวานเนี่ย ซื้อของป่ามาหลายอย่างอ่ะแต่ไม่รู้จะใช้ยังไงเหมือนกันนะพอซื้อมาแล้ว มีสภาวะธรรมให้ซื้อก็ซื้อมา เสร็จก็ มาพักอยู่ วังเวียงเพราะว่าดูแล้วมันไปไม่ไหวแล้วล่ะ หาที่พักไปแผ่เมตตาก็จะ6 โมงเย็นแล้ว5 โมงแล้วเนาะใช่ไหม
ครับ
เข้าที่พัก5 โมงเย็นแล้ว ก็ถือว่าไม่ถึงวังไม่ถึงเวียงจันทร์แล้วก็เลยพัก เสร็จเจ้าวิชามือถือหายดิเนี่ยโอ้โหไม่นอนน่ะ โชเฟอร์มีคลื่นกระแสที่ไม่น่าไว้วางใจ <laughs> มันก็อยู่มันก็ขึ้นมาที่อาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็สับเอาสับเอาโขกเอาปลูกเอาเนี่ย ให้เขาแบบไม่ต้องแบบ ให้เขาหลุดจากสิ่งที่ถูกครอบงำอยู่เพราะมันไม่นอนเนี่ยพอไม่นอนแล้วมีคลื่นกระแสของ ความยึดความหลงในมือถือไม่กี่บาทหรอกพันกว่าบาทมือถือนั่นแหละและมีอยู่3 เครื่อง อาจารย์ก็บอกทิ้งสักทีที่ทิ้งยุบยุบก็คือให้รวมกันเป็นอันเดียวอะ ไม่ยอมทำสักทีแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะมือถือแต่ละเครื่องเนี่ยโอ้โหเราจะติดต่อติดตามไปไหนก็ไม่รู้มันอยู่เครื่องไหนแล้ว ไม่รู้มันใช้เครื่องไหนอยู่ไม่รู้เลย มันรับลวงพรางสับขาหลอกตลอดเวลาแล้วก็เลยงงโอ้มันติดต่อกันไม่ได้จะ ติดตามให้ไปนู่นไปนี่เนี่ยก็ไม่ได้ต้องเดินไปที่พักเขาเองอะ หรือว่าตะโกนกันไปโยวิชา ยังดังไปนะ สรุปก็ให้มันทิ้งสักสองเครื่องหรือเครื่องเดียวหรือว่าซื้อเครื่องใหม่เลยทิ้งมัน3เครื่องไปเลย ไม่ทิ้ง สุดท้ายเทวดาทิ้งให้แล้วเมื่อวาน <laughs> เลยนอนไม่หลับ <laughs> สุดท้ายมันกระแสมันก็มาออกที่อาจารย์เนี่ยจังโอ้ยมันไม่น่าไว้วางใจว่าไอ้คนขับเนี่ยน่ากลัว เพราะเวลาเราเช็คสภาวธรรมเราเรียกเราอะไรมันเหมือนมันทื่อไปหมดเลย เนี่ยปัญหา คนที่ถูกครอบงำด้วยอำนาจของความยึดความหลงอะ กิเลสตัณหาเนี่ยมันสอบไม่ผ่าน เลยว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนไอ้คนขับเลยไหนจะบอกเทวดาเปลี่ยนด้วยไหนทิ้งมันไปเลยอาจารย์เนี่ย ไล่กลับบ้านไปจันทบุรีซะเลย ข้อหา แค่ทรัพย์สิน1,000 กว่าบาทเนี่ยสอบไม่ผ่านนะ ไปติดในคำว่าลายอะไรเงี้ยลายหายอะไรเงี้ย เหมือนทำเป็นนักธุรกิจใหญ่นะซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว โอ้ยังมีคนเข้ามาดูอยู่นั่นนะทำวันนี้ให้ดีที่สุดกับอะไรนะ ก็เลยมาไลฟ์บอกว่าเอาละวันนี้ ผ่านมาแล้วก็มาฉันเพลอยู่อุดร ฉันเพลอยู่อุดร ไม่อยากเล่าให้ฟังเลยว่า ฉันเพลอยู่อุดรแต่ไปอยู่จังหวัดจันทบุรีนั่นจังหวัดตราดนั่นชายทะเล <laughs> มันมายังไงไปยังไงมาไม่รู้แต่ว่าท่านสวิตเป็นเจ้าภาพเลี้ยงวันเนี้ย เป็นเหมือน มันเหมือนอย่างที่ว่าฉันอยู่ ฉันลาบปลาอยู่ผาใดแต่ไปโผล่อยู่จำปาสักหน่อย <laughs> มันเป็นสภาวธรรมเดียวกันเนี่ย เหมือนจิตกายภายในเราตีคลุมไปหมดอ่ะ มันเป็นเรื่องสภาวธรรมเล่าให้ฟัง พอมาถึงแล้วก็ มาเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้มาถึงขอนแก่นแล้วนะใช่ไหมถึงหรือยัง ประมาณวงแหวนแล้ว ก็เลยไปทางกาฬสินธุ์คณะหลวงแม่กจพรคณะ ที่มาจากเชียงรายกันก็มา3 คันรถ เห็นบอกนู่นตอนอยู่ด่านเวียงจันทร์บอกว่าอยู่ อยู่ไหนฮะ
ผาซ่อนแก้ว
ผาซ่อนแก้วถ้าไม่หลงพี่พงษ์รู้ละฟังด้วยกันใช่ไหม
พ่อหลวงพ่อคุยให้ฟังดัง
อ๋อ คุยให้ฟังดังๆผาซ่อนแก้วกับ หนองคายนี่มันก็พอกันนะ
ๆครับ
ก็เลยว่าคงใกล้เคียงกันแหละเดี๋ยวนี้ติดต่อกันไม่ได้สงสัยอยู่ในช่วง ในเขาตัวไหนสักแห่งหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะแต่ละคนเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำวิธีไปตรงไหนมั่ง อันนี้เสร็จพิธีแล้วทีมที่ไป <laughs> หลวงพระบางเนาะเวียงจันทร์กลับมาเนี่ย ตอนนี้เลยก็วิ่งไปว่าจะเข้ามาถึงประมาณ5 โมงกว่าๆนั่นแหละแต่ว่าก็บวกลบคูณหารก็เอา อย่างที่ GPS เขาบอกเท่านี้เราก็บวกจำนวนเข้าไป ว่าจะต้องเสียเวลากิโลละนาทีนะมันเท่าไหร่อย่างเนี้ย กิโลละนาที200 กว่านาทีมันก็เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ กิโลมันเสียเนี่ย เพราะว่าสภาวธรรมธรรมชาติของโชเฟอร์ อกหัก อกหักเพราะอะไร เพราะอะไรโยมพิชา มือถือหาย จิตซึมเศร้า ใช่ไหม จิตซึมเศร้า <laughs> ตลกนะจิตซึมเศร้าเนี่ย <laughs> เอาละวันนี้ก็เลยจะไปนั่นนะให้ถึงมหาวิชชาลัยธรรมิกราชก็เลย เหมือนมีพลังงานสองสายใหญ่ๆนะมารวมกัน วิ่งไปสู่มหาวิชชาลัยธรรมิกราชตอนนี้ท้องฟ้าก็เรียกว่าปิดเหมือนหน้าหนาว อันนี้เป็นคลื่นพลังงานพุทธคุณพุทธบารมี สายพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันสายพุทธเจ้าองค์อนาคตรวมกัน อันนี้ทางโลกทิพย์นะไม่ใช่โลกมนุษย์แล้วนะโลกมนุษย์เราก็สมมุติเป็นธรรมดาไป ทำงานในการที่จะไปยกธรรมจักรขึ้นให้หมุนได้ทั่วโลกไป การหมุนธรรมจักรนี่ไม่เหมือนจักรที่เป็น อาวุธนะ อันนี้มันเสียหรือเปล่าฝั่งเนี้ยรถ ถ้ามันสะเทือนมากก็พยายามวิ่งขวาแล้วก็เร็วหน่อยแค่นั้น กิ่งแก้วนพรัตน์ สมชาย ด้วงชมพูหรือเปล่า สมชาย สมหมายหรือสมชาย <laughs> อย่าไปหวังเลยนะกับสมมติภาษานี้เอาไปนั่นเลยวิ่งขวาเลยวิ่งเร็วหน่อยก็ได้ ตอนนี้ก็เป็นยุค การเปลี่ยนถ่ายยุคของการปรับเปลี่ยนในช่วงปี2ปีที่จะถึงเนี่ย ยุคของการปรับโลกจักรวาลรองรับพระธรรมกึ่งพุทธกาลโลกปรับยุคจักรวาลในการรองรับเทคโนโลยีวิทยาการใหม่ๆพวกเราถ้าว่า เป็นผู้ที่ไม่ ปรับเปลี่ยนหรือรองรับสิ่งใหม่ได้แล้วก็ตกยุคตกสมัยไปกาฬสินธุ์เห็นไหมกาฬสินธุ์จะใส่ อยู่ซ้ายมือนะ ตรงไปขอนแก่นนครราชสีมาเลี้ยวซ้ายกาฬสินธุ์ อันนี้ออกเลี่ยงเมืองไม่เข้าเมืองละ เลี่ยงเมืองนครขอนแก่น อีกประมาณแค่กี่โลเนี่ยอีกประมาณ166กิโล ถึง5 โมงเย็น5 โมงกว่า5 โมง 11 นาที แต่ต้องบวกลบเข้าไปอีกอะ ลบไม่มีมั้งเพราะว่าขับรถยังไงก็ไม่ทัน GPS อยู่เนี่ย ส่วนมากบวกเข้าไปเวลาเนี่ยบวกเข้าไป ครึ่งชั่วโมงก็ประมาณ6 โมงเย็น โดยประมาณ แต่จริงๆสิ่งที่รองรับมาเนี่ยก็คือเก่งอยู่แล้วล่ะ การที่เอารถเข้ารถออกขับรถเลนซ้ายเลนขวาขับได้หมด การที่ต้องไปดูแลครูบาอาจารย์ไปสั่งกับข้าวกับปลาถวาย ถ้าไปทื่อๆบื้อๆอยู่เขาก็โดนอัดอีก ขับรถ จังหวะไม่ดีก็โดนใช่ไหมโดนไหม โดนขับรถหลุมบ่อก็โดน ขับรถทางเรียบก็โดน เป็นทุกข์หรือเปล่าเนี่ย กับวิชา
ไม่ครับ
ไม่เป็นทุกข์ โอ้มันทื่อขนาดไม่เป็นทุกข์กันนะโดนอัดอยู่เนี่ย อัดมากกว่าลูกบอลอีก
รู้แล้ว
ฮะ เป็นทุกข์ไหมไม่เป็นทุกข์เหรอ
ไม่จบเลย
<laughs> ถึงไหนแล้วเนี่ยคุณโยมไม่ชีกุศล พากันถึงไหนกันแล้ว จานมาถึงนี่แล้วเนี่ยจะไปกาฬสินธุ์แล้วเนี่ยแล้วก็จะออกสารคามหรือไปไหนก็ไม่รู้ GPS มันพาไปไหนไม่รู้เนี่ย ดูซิ ภพภูมิแถวนี้แถวที่ผ่านนี่แหละพากันไปร่วมบุญร่วมกุศลกัน กับมหาวิชชาลัยธรรมิกราชไปร่วมสร้างองค์พระเจ้าจักรพรรดิวันนี้เห็นบอกว่าจะมาส่งมั้ง32 องค์35 องค์ ใต้ฐานธรรมจักรใหญ่ตอนนี้มีเจ้าภาพแล้ว16 องค์ใครจะเป็นอีกเท่าไหร่อีก เท่าไหร่องค์ฮะ19 องค์นะ ใครจะเป็นเจ้าภาพ19 องค์ก็มา <laughs> องค์ละ30,000เกือบ600,000หรือใครจะมาเป็นประธานใหญ่ธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลกก็มา น่าจะใช้งบประมาณอีกสัก3 ล้านเนี่ยแหละถ้าสร้างไปเรื่อยๆน่าจะเสร็จอยู่ ทันในปีนี้ปีหน้าเนี่ยปีนี้ไม่ทันปีหน้าเสร็จ แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะเขาทำเร็วนะเร็วไหมโยมวิชา
เร็วครับ
เร็วนะแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาถอดแบบถอดพิมพ์แล้วก็แกะสลักลวดลาย ทำถอดพิมพ์ปั๊บก็ยกไปประกอบเลยเนี่ยจบแล้วธรรมจักรก็จบแล้ว ทำเหมือนง่ายนะแต่มันขึ้นที่สูงก็ยากหน่อยนึง แต่ก็ไม่ยากเพราะว่ามันมี วิทยาการเทคโนโลยีองค์ความรู้เยอะแยะมากมาย นี่ติดไฟแดงแล้ว แล้วใครจะมาสร้าง เจดีย์ให้เสร็จแล้วเสร็จก็อีกล้าน2 ล้านนั่นแหละก็มาเป็นประธานใหญ่ซะ ประธานน้อยก็ได้หรือไม่เป็นประธานก็ได้ทำตามกำลังศรัทธาก็ได้ ร่วมกันไป ทีนี้ว่าหลักการสำคัญก็คือตอนเนี้ย หลังจากสร้างจากทำแล้วเนี่ยคำสั่งจะเป็นแบบไหนหรือว่าจะมีเหตุอะไรที่ทำให้คน สำเร็จทำแบบง่ายๆหรือเปล่า เพราะว่ามันขึ้น ศัพท์ใหม่ครับว่านวัตกรรมใหม่ในพุทธศาสนาขึ้นมา นวัตกรรมใหม่ลงเมฆ
ครับ
ในพุทธศาสนาก็คืออะไร
ครับ
ศีลธรรมสมาธิปัญญาโดยง่าย โดยเป็นกลางที่สุด ก็คือการรักษาศีลที่ ไม่ต้อง 100% น่ะ เหยียบเหยียบเหยียบการเร่งนะมาวิ่งเลนขวาแล้วก็ปล่อยช่องว่างยาวๆเนี่ย ศีลที่มันเป็นกลางที่สุดก็คือแบบ ให้มันอยู่ในโลกกับเขาได้โดยไม่เคอะเขินโดยไม่มีแบบว่า เดินไปไหนก็เดินแบบเกรงๆกลัวๆไม่เขาเรียกว่าไม่ผิวไหวในสังคมอ่ะลองเรียกผิวเกินไปก็ไม่ได้นะ
ครับ
ต้องให้มัน <laughs> ต้องให้มันพอดีอะ smooth แบบเหมือนมันไม่มีอะไรรู้สึกว่ามันแตกต่างอะ แตกแยกจากโลกเขาอะ ไปเฉยๆทำเฉยๆแต่จิตรู้ตื่น
ครับ
รู้ตื่นจากไหนจากที่เรามีพลังของจิตอะ จิตอันบริสุทธิ์จิตอันรู้แจ้งจิตอันรู้ตื่นอะจิตอันเบิกบานอะ คือคนมันต่างกันตรงไหนคนความเป็นนักบวชนักปฏิบัติกับคนที่ไม่บวชไม่ปฏิบัติเนี่ยตรงที่จิตรู้ตื่นเนี่ยนะ
ครับ
ในสมมุติการทำอะไรเนี่ยก็ไม่แตกต่างกันหรอกกับคนทั่วไปก็คือสูงสุดขึ้นสู่สามัญหรือสภาวธรรมที่มันเป็นกลางอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าอะไรก็ไม่ได้ฉันผิดมันจะผิดศีลอะไรอย่างเดียวเลยอ่ะ อะไรก็ไม่ได้มันผิด พระธรรมวินัยอย่างเงี้ย มันต้องแบบไปแบบสบายๆเหมือนว่าเราไปฉุดช่วยโลกเนี่ยตอนเนี้ย มันต้องเหมือนเอามหายานกับเถรวาทมารวมกันนะหลวงเมฆ
ครับ
หาความเป็นกลางให้ได้ ในสมมติว่าศีลนะ แต่ว่าในสภาวธรรมที่ว่าเรื่องของธรรมะพุทธองค์ก็แสดงให้เป็นหลักอยู่แล้วล่ะ คือเรามีธรรมะกึ่งพุทธกาลอยู่แล้วนี่คือนวัตกรรมใหม่ในธรรมนะ แล้วก็เรื่องสมาธิก็เป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือกรรมฐานหลวงเนี่ยที่แบบทำง่ายๆนะใช่ไหมง่ายไหมหลวงเมฆ
ง่ายครับ
เนี่ยนะ มันประกอบด้วยสมถะวิปัสสนาในตัวของกรรมฐานเองไงที่หลวงเมฆบอกว่าอยากจะฟังให้จบ ทำไมถึงอยากจะฟังกรรมฐานหลวงให้จบเพราะว่าตัววิปัสสนาหรือว่าตัวปัญญามันอยู่ ท้ายสุดของคลิปอ่ะ
ครับใช่
ทีนี้หลวงเมฆบอกไอ้ตัวปัญญามันอยู่ท้ายสุดผมอยากเปิดให้จบ มันจะไปจบได้ไงมัน38 นาที มันต้องไปฟังเองอันนี้ต้องบอกต้องแนะนำว่า
ครับ
ไอ้ตัวสมาธิเวลาเราทำสมาธิไปน่ะเขาก็จะน้อมจิตพาให้เรา ฝึกให้นิ่งเฉยแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ จิตมันก็ตัด อายตนะภายนอกไง ในกายเวทนา ไม่ใช่ ตัดอายตนะภายนอกก็คือการรับรู้สิ่งต่างๆที่เป็นตัววิญญาณ
เข้าภวังค์ไปเลย
แล้วดับไปเลยอ่ะแล้วก็ชาร์จพลังฮะหรือก็สว่างโพลงภายในเลยก็คือไม่รับรู้ภายนอกอ่ะ
เข้าภวังค์ไปเลยครับ
ก็คือจิตไปตั้งมั่นวางเฉยหรือสลายความเป็นนั้นนะ ตัวนั้นคือตัวสมถะหรือเมฆ แต่ตัววิปัสสนาก็คือมันจะมีตัวที่ผู้องค์ให้พิจารณาตามธรรมไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับเป็นพิจารณาตามไป
ไอ้ตัวปัญญานั้นน่ะมันอาจจะฟังไปแล้วมันก็จะตัด เข้าไปสมาธิลึกๆแล้วก็ถอยกลับมาฟังธรรมต่อ มาโดยธรรมานุเขาเรียกว่า เป็นธรรมา เป็นเรื่องของอะไรนะเป็นเรื่องของการพิจารณาธรรมเรื่องสติปัฏฐานน่ะ
ครับ
ในเรื่องของกายเวทนาจิตธรรมไอ้ตัวเนี้ยที่ว่า ตัวตาสติตามรู้เสียงธรรมนั่นน่ะ มันอยู่ท้ายคลิปไงมันเรื่องของตัว สติ ตามพิจารณาธรรมให้เข้าใจในความเป็นจริงเพื่อเกิดตัวปัญญาเนี่ยความรู้แจ้งก็คือตัวปัญญา อันนั้นแหละก็คือว่า แต่จริงๆหลักๆเนี่ยกรรมฐานหลวงมันคือทำให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิใช่ไหม
ครับ
แต่ทีนี้ว่าเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วก็เลย เอาไปตามดูตามรู้ตามฟังเสียงธรรมก็เลยเกิด สติในการตามดูตามรู้แล้วก็เกิดตัวปัญญาอันเนี้ย มันอยู่ในคลิปนะที่ว่ากรรมฐานหลวงอ่ะ นี่ที่ว่าตัวปัญญาธรรมมันก็ง่ายๆว่าเราเอามาพิจารณาตามธรรมก็ได้พิจารณาตาม พิจารณากายเห็นแจ้งในขันธ์ห้าในกายก็ได้คือถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจในขันธ์ห้าเนี่ยหมายถึงว่าเรายังไม่บรรลุธรรมนะหลวงเอก
ใช่
มันต้องรอบรู้ในกอง ขันธ์ห้าเนี่ยนะเรียกว่ากองสังขารเรื่องกองขันธ์ห้าเนี่ย เมื่อรอบรู้ในธรรมรอบรู้ใน กายแล้วรอบรู้ในสภาวธรรมของจิตแล้วรอบรู้ในความรู้สึกต่างๆเราก็จะเห็นว่าความสุขที่เที่ยงแท้มันไม่มีอยู่ในโลกนี้ เวทนาน่ะ สุขหรือทุกข์มันก็มีอยู่ในโลกเนี้ย แต่ถ้าอาจจะเอาไม่มีทุกข์ในโลกมันไม่มีไง เราก็เลยวาง ตัวความปรารถนาในความสุขปรารถนาเวทนาสุข ในโลกนี้ไม่ต้องการสุขที่ไม่เที่ยงสุขที่เจือปนด้วยความทุกข์ ก็เลยปรารถนาที่จะ สลายความยึดความหลงในสมมติทุกอย่างในโลกสมมติเนี่ยไปสู่ความ วิมุตติไปสู่ความหลุดพ้น ฉะนั้นสภาวธรรมที่บอกนวัตกรรมใหม่ในพุทธศาสนามันมีเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาแบบใหม่ๆเนี่ย มันทำให้คนเข้าใจแจ่มแจ้งในเหตุในผลในความทุกข์ทั้งหลายเนี่ย มันก็เลยทำให้เราเป็นผู้เข้าถึงความพ้นทุกข์ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้กันไม่ว่าจะเป็นพระคุณเจ้าเป็นพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นทรงสมณศักดิ์ หรือว่าเป็นทรง พรรษามากๆไงใช่ไหมหลวงเมฆ <laughs> มหาเถระแล้วนั่นน่ะในสมมติ ก็มากันศึกษาปฏิบัติเพราะถ้าเกิดว่าเรา สลายสมมุติหรือว่าเรียนรู้ไม่เข้าใจถ่องแท้ในธรรมมันก็ปฏิบัติใน ความหลุดพ้นไม่ได้อะเราก็ยังติดอยู่ในสมมุตินั่นแหละ เราก็พากันไม่เข้าถึงวิมุตติทันทีแล้วก็พากันตกนรกไปก็มี สมมุติสงฆ์ที่บวชมานานเมื่อปฏิบัติแล้วยังไม่เข้าถึงความ รู้แจ้งรู้ตื่นยังไม่เข้าถึงความหลุดพ้นเนี่ย ตกนรกมากมาย เหตุผลคืออะไรหลวงลุงเมฆ มีผู้ที่เขามากราบมาไหว้ในสงฆ์สมมุติเนี่ย มากมาย คือเหมือนว่าเราบวชมาแล้วเราเสียเวลาเยอะแยะมากมายแล้วก็พากัน ไม่ได้เข้าถึงความรู้แจ้งรู้ตื่นในธรรมเขาก็เอาสิ่งของเขาของมาแลกบุญเราอยู่เรื่อยใช่ไหม
ครับ
บุญเราก็หายไปใช่ไหม เหลืออะไร นี่แต่ความเล่าร้อน <laughs> ไปเจอกันมีแต่ความเล่าร้อนมากันร้อน
ถูกทดสอบ
มันก็เลยเป็นสิ่งที่ อยู่นานยิ่งขาดทุนนะพูดถึง อยู่นานไปยิ่งขาดทุนแล้วก็ไปติดในสมมุติ แก้ไขตัวเองไม่ได้นะมันพอมันหลงไปแล้วเนี่ย คือมันมีตัวที่ทำให้หลอกล่อเราไปผิดศีลและสมมุตินะ มันก็จะชวนเราไปเรื่อยๆนะ มันก็จะชวนไปทำผิดศีลเรื่อยๆนะหลวงเมฆ
ลึกขึ้นเรื่อยๆ
เย็บเย็บเย็บ มันเหยียบไม่ขึ้นใช่ไหม มันเหมือนเหยียบคันเร่งไม่ขึ้นอ่ะ ขึ้นไหม แล้วมันรออะไรอยู่
เว้นระยะห่าง
เว้นระยะห่าง ฟังเหมือนเหยียบคันเร่งไม่ขึ้นนะเหมือนน้ำมันตันเลยนะ กระแสเธอนี่ก็ร้อนนะเหมือนกันนะ ไปแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะสถานที่ บางที่เขาก็มีกระแสเย็น บางที่ก็กระแสร้อนด้วยอะไรก็ไม่รู้ละมันต้องไปวินิจฉัยเขา แต่เล่าให้ฟังว่ามันร้อน ถ้าเกิดเราเมตตาเขาเราก็น้อมคุม น้อมบารมีจากพุทธองค์มาแผ่คุมให้ มันก็จะเย็นขึ้นไป ตามเหตุนั่นแหละ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไป ถ้าปรารถนาจะเจอความหลุดพ้นที่แท้จริงก็ต้องไปปฏิบัติชำระล้างจิตให้สะอาด แล้วก็เติมพลังจิตให้มีพลังของความสุขความชุ่มเย็น แล้วก็สร้างความดีทั้งภายนอกภายในให้มันประกอบกันให้ได้ จนเราเป็นผู้ที่ว่า อยู่เหนือสรรพสิ่งได้แล้วมันก็จะอยู่ในสภาวะธรรมที่อยู่แบบสบายในโลกเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นนักบวชหรือเป็นฆราวาสก็จะอยู่แบบสบาย แต่สมัยตอนเราเป็นฆราวาสนี่เราก็ไม่อยากบวชนะหลวงเมฆอยากบวชไหม
ตอนนั้นยังไม่เข้าใจว่าบวชได้อะไร
ได้อะไรนะ
มันดีขึ้นยังไงครับ
อ๋อดีขึ้นยังไงเนาะ
ยัง
อาจารย์ก็ไม่อยากบวชนะเขาถีบเข้ามาเฉยๆนะเขาถีบเลยนะ เขาดันนะ <laughs> ใครถีบไม่รู้นะใครดันก็ไม่รู้นะ ถึงเวลามันก็มีเหตุของมันเองอ่ะมีถีบมีดันเองอ่ะ เอาละวันนี้ไปเจอกันที่ไม่ใช่วันนี้วันไหนก็ได้เร็วๆเนี้ยตั้งแต่วันที่1 ถึง 5เนี่ยหรือจะไปก่อนก็ได้นะ ที่มหาวิชชาลัยธรรมิกราชเนี่ยใครจะไปก็ไปร่วมกันร่วมบุญกุศลเป็นบารมีใหญ่มาก ถึงขนาดอาจารย์ตีล้อมมาเลยเนี่ย ออกจากเชียงออกจากบอก ออกจากเวียงแก่น โพคินพุทธโพคิน ไปน่านไปนู่นแหละออกนู่นแหละ ออกห้วยกลน่ะ หงสาออกหลวงพระบาง ออกมาเนี่ยวังวงวังเวียงแล้วออกมาเนี่ย เวียงจันทร์แล้วออกมาทะลุเนี่ย หนองคายเนี่ยวิ่งมาถึงเนี่ย ตีอวดแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปตามนี่อีกนะทุกคนต้อง วิ่งคนละทางเองนะของพระเจ้าน้อยต้องวิ่งไปนู่นละมั้ง แถวเมืองพลนู่นละมั้ง บ้านไผ่เมืองพลน่ะของอาจารย์ก็ต้องตีมาทางเนี่ยกาฬสินธุ์ออกไปทาง ร้อยเอ็ดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยหรือไปสารคามน่ะตีอวนน่ะ เหมือนว่าวิ่งคนละทางแผ่คุมไปอ่ะ จนถึงมหาวิทยาลัยธรรมิกราชซึ่งปกติมันก็ต้องทำงานแบบนั้นน่ะมันจะวิ่งตามหลังกันไม่ค่อยได้ ต่างคนต่างวิ่งออก แผ่แต่ละเส้นทางแตกต่างกันออกไป พอดีนั่งง่วงๆอยู่ว่าเอามาไลฟ์สดบอกว่ากันมาถึงนี่แล้วนะ คนที่ติดตามก็จะได้รู้ว่าผ่านด่านมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่โดนกักอยู่ที่ไหนแล้ว <laughs> กลัวไหมโยมวิชาเวลาไปอยู่ลาวเนี่ย
ไม่
ไม่กลัว ทำไมอ่ะ
พ่อมาด้วย
โอ้โหหลวงพ่อมาด้วยเกี่ยวอะไรวะเนี่ย คือไปไหนมันก็เหมือนไม่ได้ไปเลยแหละอยู่ในลาวกับอยู่ในไทยก็ไม่แตกต่างหรอกอยู่ต่างประเทศก็ไม่แตกต่างก็ไปมาหลายประเทศแล้วอย่างที่บอก ไปอยู่อินเดียนั่งรถไปก็เหมือนอยู่ไทยนั่นแหละไม่แตกต่างกันแล้วก็เหมือนไม่อยู่ในที่ไหนสักแห่งนะมันเหมือนไม่อยู่ในโลกนี้แหละ เหมือนเราไม่ได้อยู่ในโลกกับเขาแล้วอะ เราก็เลยไม่มีความรู้สึกว่ามีเราอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แต่ก็ สภาวธรรมอะไรที่จะกระทบมาก็พยายาม ระมัดระวังอย่าให้มันเกิดอะไรไม่ดีไม่งามขึ้นว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรบ้าง ในกรรมที่เราเคยทำไว้หรือว่า เส้นทางชีวิตที่เรากำลังผ่านไปเนี่ย เขาบอกว่าสารคามเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ
สงครามเรื่องขวา
ตรงไปก่อนดีมั้ง ฮะมันบอกให้เลี้ยวไหมเนี่ย GPS เลี้ยวนะมันบอกให้เลี้ยวนะเลี้ยวตามมันนะไป วันนี้ยอม GPS สักวันหนึ่ง เขียวเขียวเขียว ตอนนี้มาถึงเชียงยืนนะป่ะเนี่ย ใช่ไหม ไม่รู้ <laughs> ไม่มีใครรอบรู้สักคนเลยนั่งอยู่ด้วยเนี่ย
เชียงยืน
เชียงยืน ไปตาม GPS นะ GPS พาไปไหนก็จะไปกับ GPS วันเนี้ย เดี๋ยวมันจะพาไปไหนไม่รู้ตอนนี้ มันจะไปผ่านโกสุมหรือเปล่า ดูกัน โอ้ตรงเหมือนกันนะเส้นเนี้ยนะเต็งตรงไหม
ตรง
ตรงเลยนะแต่ว่าไม่รู้ทางจะเป็นแบบไหน
ทางดี
ทางดี
ประเทศไทยดีกว่าเรา
ว่าไปนี่มันออกสื่อได้หลวงพี่พงษ์นี่ก็จะล็อกกากบาทกาหัวเลย
ไม่เราออกมาแล้วไม่กลัวเราไม่โดน
กลัวอะไรเนี่ยมันออกอยู่ในสื่อเนี่ย
ออกทั่วโลกเลย
เอาละพอแล้ว มีพระปากไม่ดีอยู่ในรถนะ หลวงพี่พงษ์ปากไม่ดี
โอ้ได้ชื่อผมอีก
<laughs> ปากไม่ดีอยู่คนเดียว